สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับด้าทรัพย์สมบูรณ์ยางยนต์กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมมาแนะนำล้อแม็ก ให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการล้อแม็กขอบ 15 นิ้วนะครับ4รูร้อยนะครับ เปลี่ยนเพื่อความสวยงามและต้องการล้อแม็กที่มีน้ำหนักเบานะครับ ที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยฮะ เอามาโชว์แค่ 3 ลายนะครับ แต่ที่ร้านก็มีให้เลือกหลากหลายนะครับ ตัวเนี้ยจะเป็นโมเดลใหม่นะครับ ที่ว่าเพิ่งเข้ามานะครับ แน่นอนครับเปลี่ยนล้อแม็กที่มีน้ำหนักเบานะครับ นอกจากจะ ได้ความสวยงามแล้ว เราก็ยังจะได้ในเรื่องของสมรรถนะในการขับขี่ที่ดีขึ้นครับผมนี่เลยสวยๆเลยนะครับ ก็เริ่มต้นที่ลายแรกครับ ตัวนี้จะเป็น Cosmic นะครับผม RWS 10นะครับ ตัวนี้จะเป็นขอบ 15 นิ้วนะครับ กว้าง7 off 35 ครับ4รูร้อยครับนี่ฮะ สีดำเงาทั้งวงครับ สวยมากครับผม นี่ แจ๊สเดลิทวีออนนะครับซิตี้มาด้า2ใส่ได้ หล่อแน่นอนครับ แล้วก็มาอีกหนึ่งโมเดลนะครับ โมเดลที่ 2 ตัวนี้ก็จะเป็น RWC 06 นะครับผมเป็นขอบ 15 กว้าง 7 นะครับ off 35 สเต็ปนี้ไม่ยื่นไม่ล้นนะครับ สวยงามมากเลยครับผมนี่ ลายยอดนิยมครับ แบรนด์คอสมิกน้ำหนักต่อวงนะครับผมตัวนี้อยู่ที่ 5 โลครับผมนี่เบาแน่นอนครับขอบ 15 นิ้วนะครับ และอีกลายหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็น Cosmic Mini นะครับผมก็จะมีทั้งสีดำนะครับกึ่งหน้าเงาดำเงาทั้งวงนะครับ ตัวนี้ก็ มาในน้ำหนักนะครับอยู่ที่ 5.2 โลเท่านั้นครับ ส่วนสเปคนะครับก็จะเป็นขอบ 15 กว้าง 7 นิ้ว ออฟเซ็ต35 เช่นกันนะครับในสเต็ปนี้เลยคือใส่แล้วไม่ยื่นไม่ล้นครับ ก็เปลี่ยนทีเดียวจบแน่นอนครับผม ลายล้อสวยๆเลยนะครับ สามารถเข้ามาเลือกที่หน้าร้านเพิ่มเติมได้นะครับ ก็มีให้เลือกมากมายเลยนะครับ ส่วนราคานะครับผมจัดทำราคาพิเศษให้กับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็จัดไปครับวงละ 2,900 บาทเท่านั้นครับ ปกติหน้าร้านนะครับ เราขายกันอยู่ที่วงละ 3,900 ครับ ก็วันนี้ผมมาจัดราคาพิเศษให้กับเพื่อนๆครับ วงละ 2,900 เท่านั้นครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากจะสอบถามนะครับ อยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เพื่อนๆที่แบบว่าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ อยากจะดูลายล้อเพิ่มเติมก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับที่เบอร์ 086 324 1528 ครับ 086 325 5582 ครับ พบเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับ จะเป็นล้อแม็กลายอะไรขนาดเท่าไหร่นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กด subscribe ไว้ด้วยนะครับผม วันนี้ผมต้องขอตัวกลับลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ